เส้นต่อไปกาละทารีนะครับ อาจารย์ท่านพรรณนา แล่นออกมาแต่นาภี กลับแตกแยกเป็นสี่ สองเส้นนี้ผ่านขึ้นไป ตามโครงสุดข้างละเส้น ร้อยขึ้นเป็นสะบักใน ทั้งซ้ายขวาตามนิสัย แล่นขึ้นไปกำด้นครัน ตลอดเศียรเวียนกระหลบ แล่นทวนทบจรจันทร์ โดยหลังแขนทั้งสองนั้นออกไปงันที่ข้อมือ แตกแยกเป็นห้าแถว ตามแนวนิ้วให้ยึดถือ สองข้างทุกนิ้วมือให้ยึดถือทำต่างๆ สองเส้นเบื้องใต้นั้นแล่นผกผันลงเบื้องล่าง ตามหน้าขาสองข้าง วางลงไปหน้าแข้งพลัน หยุดพอเพียงข้อเท้า แตกออกเหล่าละห้าอัน เอ็นหนึ่งทั้งห้านั้น ทั้งสองข้างดังกล่าวมา อันเส้นกาลทารี ทั้งสี่นี้มีวิกา กำเริบให้ศิลา ย่อมเย็นชาเหน็บทั้งตัว มักให้เจ็บเย็นสถาน เพราะอาหารแสลงชั่ว ขนมจีนข้าวเหนียวถั่ว พอใจกินจึงเกิดเป็น อาทิตย์จันโทษนี้ กาลทารีกำเริบเข็น บางทีก็กลายเห็นโทษสันนิบาตทำกะลี บางคาบกลับเป็นลม เรียกนิยมหัดรังสี นอนแน่ไม่สมประดี รู้สึกกายไม่เป็นเลย อาการเส้นทารี สิ้นเท่านี้นะท่านเอ๋ย หยูกยาไม่มีเลย สิ้นเรื่องราวกล่าวต่อไป ผิจะแก้ก็แต่นวด ตรวจกดเส้นดังกล่าวไว้ ให้หย่อนผ่อนพักใจ จึงแก้ไขด้วยหยูกยา โอสถในปัทวี มาปุญชีทุกทิวา อาจบรรเทาเบาพาธา โทษมหาก็ห่างหาย ต่อไปเป็นเส้นสหัสรังสีนะครับ 1หัสสะรังสีเอ็น อันเส้นนี้ท่านพิปราย ในอุทร ข้างซ้ายหมายแล่นลงไป โดยต้นขา ตลอดลง ฝ่าเท้าเล่า แล่นผ่านเอานิ้วบาทา ต้นนิ้วสิ้นทั้งห้า ย่อนขึ้นมา ข้างซ้ายพลัน ตลอดทอด เต้านมซ้าย แล่นผันผาย ข้างคอนั้น ลอดขากันไกลพลัน สุดเส้นนี้เป็นรากตา บังคับ ให้กลับกรอก หลับลืมออกเป็นธรรมดา ประจำตาข้างซ้ายหนา เมื่อวิกากำเริบนั้น มักเป็นลมจักขุนิวาสแลอัคนิวาตกุลพลัน เจ็บกระบอก จักขุผัน ย่อมวิงเวียน บ่ลืมแล อันโทษหัดรังสี เกิดกะลีฉะนี้แท้ ทั้งนี้ก็เพราะกระแส กินสิ่งของอันมันหวาน เกิดลมสองเหล่าหนอมักก็จับให้ร้าวฉาน วันศุกร์มักก่อการ ท่านกล่าวไว้สืบสืบมา ผิจะแก้ ก็เร่งนวด ตรวจกดเส้นดั่งพรรณนา ซึ่งหยูกยาตามตำรา พันเยียวยา ก็พลันหาย ถัดไปเป็นเส้นทวารีนะครับ ทวารีมีชื่อเรียกได้4ชื่อนะครับ มี1ทวารี2ทวาคตา3ทวารีมีสระอะ แล้วก็4นะครับทวารจันทร์ 1เส้นทวาคตา บางตำรากล่าวพิปราย ทวารีกำหนดหมาย บางอธิบาย ทวารจันทร์ เส้นนี้ มีนามสาม ตามผู้แพทย์เคยสำคัญ วิถี ดำเนินนั้น เส้นเดียวกัน อย่ากังขา แล่นออกแต่นาภี ข้างขวานี้แล่นลงมา ตามแนวแห่งขาขวา สู่หน้าแข้งจนฝ่าเท้า ตลอดนิ้วทั้ง5นิ้ว พริ้วกลับขึ้น ตามแข้งเข่า หน้าขาขึ้นไปเอา ชายโครงสุด จนเต้านม ขึ้นคางแล่นตลอดเข้า เอาลูกตาโดยนิยม เป็นรากจักษุสม ให้กรอกกลับ หลับลืมแล เป็นเส้นจักษุขวา ครั้งวิกา มักปรวนแปร เป็นลมไม่ลืมแล ให้วิงเวียน พ้นกำลัง กระบอกตาให้ปวดนัก เล่จักษุประทุพัง ทวารีวิการัง เจ็บสิ้นทั้ง สองซ้ายขวา บางทีเป็นข้างเดียว ข้างขวาเจียวสุดปัญญา ชื่อทิพย์ จักษุขวา ตานั้นพร่างมัวไม่เห็น เส้นจักษุ ครั้นวิการ ละไว้นานต่างๆเป็น ปัตตฆาตบังเกิดเข็ญ ด้วยน้ำพร้าว อันมันหวาน ผู้นั้นมักบริโภค กามสังโยควันอังคาร จึงเกิดโทษให้วิการ ธาตุร้าวรานกำเริบเข็ญ คุมโทษแต่นั้นมา ณหาราจักให้เป็น ผิแพทย์ผู้ชัดเจน ร้าวเรื่องเส้นจึงให้แก้ ทวารีทวาคตา ทวารจันทร์เส้นเดียวแท้ แก้นาภีตามกระแส ดำเนินนวดให้คลายหย่อน นวดไปตามลำเนา เถาแถวเส้นเอ็นสัญจร ใครกำ ด้นสองก่อน จึงจักษุหายวิงเวียน อันเส้นจักษุสอง แก้ทำนองไม่ผิดเพี้ยน ผู้แพทย์สถิตเสถียร พิเคราะห์เพียรด้วยปัญญา เส้นที่7จันทภูสัง หรืออุรังภูสัมภวัง สัมปสาโสลาวุสัง ชื่อนี้เป็นชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ หนึ่งเส้นชื่ออุรัง ภูสัมภวังนั้นก็ว่า สัมปสาโสนามปรา กฎชื่อว่าเป็นสามอย่าง เส้นนี้แล่นออกมาแต่นาภีวิถีทาง ขึ้นไปไม่ขัดขวางตามราวนมเบื้องซ้ายหมาย ไปเนาเอาข้างซ้าย หมายหูซ้ายดังอธิบาย เป็นรากโสตประสาทหมาย ดังบรรยายชนี้มา เส้นนี้ มักร้าวฉาน เพราะอาการ อาบทารา เหลือประมาณบ่อวิจาร พะเอิญจับ วันพุธแล เส้นถัดไปเป็นเส้นรุชำนะครับ มีอยู่3ชื่อเนาะ รุชำสุขุมอุสมา อุลังกะ 1โสดเส้นชื่อสุขุมอุสมา นามกรแท้ ออกจากนาภีแผ่ ขึ้นไปจับราวนมขวา ขึ้นไป ราวต่อคาง วางไปเอาหูขวานา เป็นรากโสด ประสาทหนา เมื่อวิกาเพราะอาหาร มักเสพซึ่งน้ำมะพร้าว จึงรานร้าวลมวิการ มักจับวันอังคาร ตามตำนาน พระเอิญเป็น อุสมา กล้าแขนขึง ให้หูตึง รานร้าวเข็น ลมออกหูวู่เป็น เพราะโทษเส้นกำเริบกล้า เหมือนกันทั้งสองข้าง ท่านกล่าวอ้างนามวาตา คทาหุ ทั้งซ้ายขวา โสตวิกามักตันตึง จะแก้เส้นลมนี้ตามวิถีแถวเส้นขึง นวดบนหูสองจึง ลมเสียงอึงบรรเทาหาย แม้นวดไม่ยินเสียง นามลมเลี่ยงคำทิบาย ทาละกันดังบรรยายหนึ่งปล้ำคลายเส้นสะเอว ให้นวดจงช้าคลัน ตามเส้นสัน จึงหายเร็ว คลึงเคล้นเส้นให้เหลว เร็วเร่งยากินพลันหาย ต่อไปนะครับเส้นที่9เป็นเส้นสิกขินี รัตคินี สังคินี คิชะ อันนี้ชื่อเดียวกันนะครับ 1เส้นอันชื่อว่า รัตคีนีหนา นามที่บาย สังคินีก็บรรยาย เส้นเดียวหมายมีสองนาม เส้นนี้แล่นออกมาแต่นาภีใต้ศูนย์งาม ตลอดตรงไม่เข็ดขาม เป็นคลึงคะชาติมุดมัก วิบัติโทษต่างๆ เสียดสีข้างเป็นพ้นนัก ขัดเบาก่อประจักษ์ไม่โชนเชี่ยว ดังแต่ก่อน ปัสสาวะ ให้ข้นขุ่น มักเบากลุ่นแลรุ่มร้อน เจ็บเหน่าบ่หยุดหย่อน เพราะโทษเส้นวิกาโร บางทีกลับเป็นลม ราชยักษ์ ประสมวาโย เกิดเพราะ นหาโร องคชาตร้าวหม่นหมอง เกิดด้วยน้ำกามตน อันวิกลเพราะลำพอง กลั้นน้ำกามขัดข้อง บ่ได้ตกด้วยกำหนัด น้ำกามก่อโทษเอง จึงก่อเพลงมุดหยดหยัด เป็นหนองในไหลวิบัติ เพราะมูลราคะ ก่อเกิดเอง สตรีเพื่อโลหิต วิปริต ทำหลายเพลง มดลูกวิการเองจึงก่อโทษทำต่างๆ เจ็บท้องสีข้างสุด สะเอวดุจดั่งหักกลาง เร่งนวดเส้นขัดขวาง แถวเส้นดังที่กล่าวมา แก้สะเอวตะโพกสอง ทั้งท้องน้อยแก้วาตา คลายก่อนผ่อนกินยา ตามตำราวิธีดี เส้นที่10นะครับ เป็นสุขุมังกังขุนันทกรวัดเป็นเส้นเดียวกันนะครับ หนึ่งเส้นกังขุงนั้น แล่นจรจันจากนาภี กระวัดรอบทวารมี คูดมัคคะพนักงาน สำหรับรูดคูดเผย บ่ละเลยที่วาวาน กังขุงก่อวิการ เพราะอาหารโอชะมัน ผู้นั้นมักบริโภค กำเริบโรคแต่เหตุนั้น วันอาทิตย์ผู้ฉัน กังขุงนั้นจึงก่อเพลง ทำโทษให้ตึงทวาร ท้องดุจรานกำเริบเสง อาหารเคยก็เลยเอง กินหย่อนน้อย มักคับท้อง ผิจะแก้ เส้นกังขุง นวดพยุงนิ้วประคอง เหนือชื่อเส้นเอ็นร้อง ค่อยจดจ้อง ให้เสียวทวาร ฝีเย็บดังปริแตกทวารแยก คูดเคลื่อนคลาน เส้นนี้พระอาจารย์ จับมือจด จึงจะจริง เส้นสิบหยิบยกกล่าว พอเป็นเราแก่ชายหญิง หยุดจบ ครบ10สิ่ง อันมีนามต่างๆมา พอสังเกตเอกเทศ ให้อุเอกเหลือปัญญา ผู้แพทย์ใคร่วิถา จึงศึกษา ภาคเพียรไป เส้นสิบ แผ่นคัมภีร์ จบเท่านี้จะหยุดไว้ กล่าวเกล็ด นิเทศไป ตามตำนานโบราณมา นหาโร ยุตโตตาม เงือดงดงาม ยุติกา ลำดับนี้จะพรรณนาเรื่องอัฐิดำริไป